แม่ได้รางวัลเยอะๆได้มาลัยเยอะๆนะคะสาธุ
วันนี้ซื้อดอกไม้ให้อาจารย์ใส่จิกันในโบสถ์ อะไร ซื้อดอกไม้กล้วยไม้ มาให้อาจารย์ใส่แจกันในโบสถ์ แล้ว มันมันก็สุขใจไง
ไข่ดาว
มันก็ไม่มีอะไรมันก็สุขใจ มันสุขใจ ซื้อดอกไม้ให้พระดอกกล้วยไม้ใส่แจกันใหญ่นะ
โบสถ์ ที่ไหน
ในโบสถ์ ในศาลาในโบสถ์
แม่หยดน้ำสวัสดีค่ะตะเอ๊ะ อะตะเอ๊ะ อุ้ยทำหน้าดู ทำหน้าดู อ่านเม้นอ่านเม้น <laughs> แอเรียล แอเรียล นี่คือเหงือกน้อยๆ ชี้ด้วย
มันมีน้ำเปล่าปะ
ไม่มีวะ
อ่ะ
โยนชา หนูใส่อะไร
เอ้ยเยอะๆแหละไปเถอะ
อุ๊ยคิตตี้เหรอ เป็นไงโกนหัวแล้วเป็นไง
แม่มันจะไม่ขำใหญ่นะขวัญโทรมา
ขำขำ
ขำหูลูกหัวโล้นนี่
อีคิวซัง
ฮะ
อีคิวซัง
เออมองด้วยเห็นไหม
อีคิวซัง
เออ เออเออ
มามาขวัญมาแต่งหน้าแต่งหน้ามา
เนนน้อย สาธุนะคะพี่พี่แม่แม่ป้าป้ามาเป็นกำลังใจให้แม่หนูเยอะๆนะเนอะมาเป็นกำลังใจให้แม่ฝันเยอะๆนะคะเนาะ
เดี๋ยวละกายเย็นก็ไปเรื่องเลย
ยุงจะกัดหัวเหม่ง <laughs> มีหมวกอยู่ค่ะ
อ่าเอาละ
ยานยุงอยู่ไหนอีก
ฉีดแล้วมา
ฉีดแขนหน่อยชิไหนอยู่ไหน แม่ฉีดแขนให้ นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม โอ้โหแผลขึ้นมาอีก
ไม่แผลฉีดตะกี้ทีละ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า อึ๊บ มันเป็นออร์แกนิก ของเด็กเฉพาะไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เอามือ แม่ได้รางวัลเยอะๆได้มาลัยเยอะๆนะคะสาธุ
วันนี้ซื้อดอกไม้ให้อาจารย์ใส่แจกันในโบสถ์ อะไร ซื้อดอกไม้กล้วยไม้ มาให้อาจารย์ใส่แจกันในโบสถ์ แล้ว มันก็สุขใจ
ไข่ดาว
มันก็ไม่มีอะไรมันก็สุขใจ มันสุขใจ ซื้อดอกไม้ให้พระดอกกล้วยไม้ใส่ใจกันใหญ่นะ
โบสถ์ ที่ไหน
ในโบสถ์ ในศาลาในโบสถ์
แม่หยดน้ำสวัสดีค่ะตะเอ๊ะ อะตะเอ๊ะ อุ๊ย